สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มาขอแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ กับองค์ปู่ศรีสุทโธเนาะ สำหรับในงวดวันที่ 9 เดือน 9 2564 นะคะ ในงวดวันที่ 9 เนาะก็จะมาขอแนวทางกับองค์ปู่นะคะ ในวันนี้เนาะก่อนจะไปรับชมนะคะสาวโอนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมสาวโอนก็มีคำเตือนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางตัวเลข แนวทางในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะสำหรับในวันนี้เนาะสาวโอนก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะมาท่องคาถาบูชาขอทรัพย์ องค์ปู่พญานาคราชนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตตัง สาธุ วันนี้สาวออนแล้วก็พี่ๆ FC มาขอโชค ขอแนวทาง ขอตัวเลขกับองค์ปู่ศรีสุทโธ ขอให้องค์ปู่ศรีสุทโธ ประทานโชคลาภเลขธูปในวันนี้ ให้ออกผลหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 9 เดือน 9 2564 ด้วยเถิดสาธุ สำหรับคาถาก็ได้ท่องไปแล้วเนาะพี่ๆ FC ทุกท่าน สาวออนก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะ ก็ขอพรจากองค์ปู่ศรีสุทโธเนาะ วันนี้ขอพรจากองค์ปู่ศรีสุทโธนะคะ ขอให้พี่ๆ FC เนาะที่เข้ามารับชมคลิปแนวทางในวันนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะ มีเงินมีทองใช้นะคะ สำหรับงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเลขธูปที่ปู่ให้เนาะ649สำหรับงวดที่แล้วเลขสวยนะคะ พี่น้องเลขสวยเนาะ แต่เสียดายมากเลยไม่ออกนะคะ แต่เลขสวยมากงวดที่แล้ว หลายๆสำนักก็ให้ตรงเลขธูปปู่เยอะนะคะสำหรับงวดที่แล้วเนาะ หลายสำนักก็ให้ตรงมานะคะ แต่ไม่ออกเสียดายมากเลยค่ะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC เนาะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะให้ปู่ศรีสุทโธประทานโชคลาภให้พี่ๆ FC ด้วยนะคะสำหรับงวดนี้ ย้ำนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่ๆ FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะสำหรับแนวทางวันนี้ ตัวแรกเนาะพี่น้องตัวแรกก็สวยนะคะ เลขชัดชัดเหมือนเดิมนะคะเลขสำหรับงวดนี้เนาะสาวโอนว่าเลขสวยนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นตัวที่สาวโอนคิดไว้นะคะ เดี๋ยวรอรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวที่2ก็มาแล้วนะคะพี่ๆเลขสวยนะคะงวดนี้ก็เลขสวยเนาะ เดี๋ยวรอชมตัวที่3ไปพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวท้ายๆคลิปสาวอ้นจะสรุปให้อีกทีนะคะว่าเป็นตัวไหนมั่งนะคะ สำหรับพี่ๆ FC ท่านใด ชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะพี่น้อง ย้ำนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะถือว่า เลข2ตัวนี้เนาะเลข2ตัวนี้ดังนะคะพี่น้องสำหรับในแนวทางงวดที่แล้วนะคะ2ตัวนี้ดังนะคะสำหรับงวดที่แล้ว เดี๋ยวเรามาตามชมว่า ตัวที่3จะเป็นตัวไหนนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้มานะคะขอให้มาตรงๆเนาะขอให้แตก3ตัวตรงเลยนะคะพี่น้องสำหรับงวดนี้เนาะ ขอให้องค์ปู่เมตตานะคะประทานโชคลาภขอให้มาตรงๆนะคะ ขอให้มา3ตัวตรงๆเนาะพี่น้องเนาะสักงวดหนึ่ง แต่ที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็ให้โชคให้ลาภนะคะ หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องสำหรับ FC ท่านใดก็อาจจะได้ไปบ้างเนาะ ถ้าใครเข้ามารับชมเนาะก็อาจจะได้ไปนะคะสำหรับงวดที่ผ่านๆมานะคะ สำหรับงวดนี้เนาะพี่น้องเลขสวยนะคะ3ตัวเนาะเลขสวยนะคะแต่ถ้าเรียงตามลำดับเนาะ ถ้าเรียงตามลำดับก็มาเรียงเลยนะคะพี่น้อง อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้เนาะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะ งวดนี้ขอให้มาตรงๆเนาะอย่าลืมตัดเล่นนะคะแต่ถ้าใคร อยากจับไปเป็นตัวเด่นก็ได้นะคะสำหรับเลข3ตัวนี้เนาะ ถ้าไม่ชอบที่ปู่จับคู่ให้นะคะก็สามารถจับไปเป็นตัวเด่นวิ่งรูดได้เนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่9เดือน9 2564ก็ขอให้พี่ๆ FC เนาะที่เข้ามารับชมแนวทางเลขธูปปู่ศรีสุทโธในวันนี้เนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภไปกับสาวออนนะคะ น่าจะเป็นเลข6เนาะพี่น้องตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอชมให้ธูปหมดก่อนนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายก็มาแล้วเนาะพี่น้องตัวสุดท้าย งวดนี้ก็เลขสวยเช่นกันนะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเลขธูปที่ ปู่ได้ให้นะคะก็จะเป็น576แล้วก็675นะคะอย่าลืมตัดเล่นนะคะไปกลับด้วยเนาะอย่าลืมตัดเล่นชุด2ตัวด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับแนวทางที่ปู่ให้ในวันนี้นะคะ ขอให้เลขธูป ที่ปู่ได้ให้วันนี้ออกผลหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่9เดือน9 2564นะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะการลืมเนาะก่อนออกไปสาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกัน2 ทุ่มนะคะในงวดในวันที่9เนาะ วันที่9เดี๋ยวเรามาเฮกันนะคะขอให้เข้าตรงๆเนาะพี่น้องขอให้เข้าตรงๆเนาะแนวทางในวันนี้นะคะ3ตัวตรงไปเลยเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ